โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo แล้วครับ วันนี้นะก็สภาพไม่ใช่สภาพสีเสืออาจจะดูแปลกนิดหน่อยเนาะตั๊กใช้กล้องใหม่นะ วันนี้ตั๊กใช้กล้องใหม่ครั้งแรกเลย Sony ZV-1 เนาะ ZV-1 นะ วันนี้ยังไม่ได้รีวิวกล้องแล้วกัน แค่มาบอกเฉยๆว่าใช้กล้องใหม่อะตามหัวคลิปรู้อยู่แล้วนะวันนี้ว่าตั๊กจะมารีวิวอะไรนะ วันนี้มีของเล่นใหม่มารีวิวอีกแล้ว จริงๆได้ตัวนี้มาสักพักแล้วแหละ แต่ยังไม่มีเวลาถ่าย แล้วก็อยากลองเล่นมากอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ตักจะลองเล่นอะไรให้ดูเนาะ แล้วก็บอกเลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์แต่งหน้าที่อยากใช้มาสักพักแล้วแหละอ่ะไปดูกันเลย ที่ว่าก็คือ 4U2 นะอ่ะมุมกล้องอาจจะกว้างขึ้นมาหน่อยนะตักใช้โหมด Product Showcase นะ 4U2 ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่แบรนด์ไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกอยู่แล้วนะ แล้วก็ มีผลิตภัณฑ์ที่ดี แบรนด์ไทยที่โด่งดังทั่วโลกที่ดี แล้วก็มีภัณฑ์เยอะแยะมากมาย เขาก็เพิ่งออกผลิตภัณฑ์ใหม่มา จริงๆก็ออกมาประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละ ก็คือ 4U2 multi pipe เห็นไหม4U2 multi pipe ก็มันจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่แบบเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ใช้ multi อะเนาะตามชื่อใช้ได้หลากหลายก็คือทาได้ทั้งแก้ม ตาปากแก้มเนาะตาปากแก้มเนาะทาได้ตั้งแต่ตาปากแก้ม ก็จริงๆเขาออกมาทั้งหมด9สีนะแต่ตักมีทั้งหมด3สีคือเบอร์1เบอร์3และเบอร์7เบอร์1เบอร์3แล้วก็เบอร์7ราคาเขารู้สึกว่าเขาจะ179 บาทนะแต่คิดว่าเขาเขียนว่าเป็นราคาโปรแต่คิดว่ามันก็คงน่าจะเป็นราคานี้ตลอดแหละ179 บาท เนาะ ก็เขาจะเป็นเดี๋ยวอธิบายฟังก่อนเขาจะเป็นสีเขาจะเป็นเนื้อมูสนะแล้วก็มีทั้ง ที่กล่องเขาก็จะเขียนไว้เดี๋ยวให้ดูเนื้อมูส แล้วก็จะมี Q10 มีวิตามิน C แล้วก็วิตามิน E เนาะก็คือ นอกจากจะใช้สวยงามแล้วก็บำรุงได้ด้วยนะ คือบำรุงฟิล์มผิวปากบำรุงอะไรเงี้ยให้ชุ่มชื่นไปด้วยเนาะพวก Q10 วิตามิน C แล้วก็วิตามิน E นะก็จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาจะมีทั้งหมด9สีนะแต่ต้องมีทั้งหมด3สี3สี ชื่อสีเขาอ่ะเดี๋ยวให้ดูทีละสีแล้วกันแล้วตักก็ทาไว้ตรงนี้ให้ดูแล้วด้วยอ่ะจริงๆอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ จะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่งอ่ะดูประมาณนี้แล้วกันน่าจะเห็นอยู่เดี๋ยวตักจะขึ้นรูปให้ดูอีกทีหนึ่ง สีเบอร์1คือเบอร์นี้ ออกจะเป็นสีชมพูชมพูหน่อยเนาะสีชมพูชมพูหน่อยชื่อของเขาคือContemporary นะชื่อเบอร์3ต่อไปเป็นเบอร์3เบอร์นี้ ใช่ไหมใช่สิ เบอร์3เบอร์1ออกเป็นสีชมพูหน่อยนะ เบอร์3 เบอร์3จะเป็นออกแดงแดงชมพูชมพูแดงแดงชมพูชมพู เบอร์3ชื่อสีคือโบฮีเมียน โบฮีเมียนเนาะ แล้วก็ต่อไปเบอร์7ที่รักมีคือฮอลลีวูดแกรม เบอร์7เบอร์7จะออกเป็นส้มเลยออก coral ส้มๆนะใกล้ๆสุด นี่เนาะนี่เนาะ อ่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าที่ตักลองบนเนี้ย ที่เห็นเนี่ยอ่ะ เนี่ยเบอร์1นี่เบอร์1เบอร์1เบอร์3เบอร์7ต้องบอกว่าเนื้อเขาเป็นเนื้อมูสที่ค่อนข้างจะละมุนนะเดี๋ยวจะบีบให้ดูทีละกันอ่ะเดี๋ยวจะบีบให้ดู บีบเบอร์1กับเบอร์3ให้ดูนิดหนึ่งละกันว่าต้องว่าแต่ละเนื้อ ลืมบอกเขามีขนาด6กรัมนะก็คือใช้ได้ นิดเดียวอ่ะบีบมานิดเดียวนี่ใช้ได้แบบโอ้โหแทบจะทั่วหน้าอยู่แล้วอะ อย่างที่บอกว่าเขาเป็นเนื้อมูสเดี๋ยวจะบีบให้ดู คือต้องบอกว่าแต่ละสีมันมีความชายไม่เท่ากันด้วยนะอ่ะเดี๋ยวจะบีบให้ดู บีบมานิดเดียวเองอ่ะเห็นไหม ไม่แน่ใจเห็นหรือเปล่า จะเห็นว่าเบอร์1อ่ะมันจะมีความ จะเห็นว่าเบอร์1อ่ะ เนี่ยเบอร์1เบอร์1อ่ะมันจะมีความแห้งกว่าเบอร์3เบอร์3มันจะมีความชุ่มชื้นดูมอยส์กว่า รวมถึงเบอร์7ด้วยนะรวมถึงเบอร์7ด้วยนะแต่ว่ามันเป็นเนื้อมูสก็จริงแต่ว่าแต่ละสีมันมีความแห้งไม่เท่ากันอันนี้ต้องไม่แน่ใจว่ามันเป็นด้วย แต่ละล็อตหรือว่ามันเป็นลักษณะของมันแบบนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะเนี่ย เนี่ยเบอร์1อ่ะมันจะมีความแห้งกว่าเบอร์3มันจะมีความมอยส์กว่าแล้วก็ไม่แน่ใจว่า มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นเนื้อของผลิตภัณฑ์อยู่แล้วหรือเปล่าเนี่ยอ่ะพูดถึงตัวผลิตภัณฑ์ไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองบนหน้ากันบ้างดีกว่าว่า พอเรามองบนหน้าแล้วมันจะสวยงามขนาดไหนนะโอเคเราขยับเข้ามากันใกล้หน่อยนะก็เดี๋ยวจะลองจะได้เห็นกันชัดๆหน้าต้องบอกก่อนว่าตอนนี้หน้าตักลง skincare แล้วก็ลง primer แล้วก็ลงวันนี้ใช้เป็นBB นะลง BB มาแล้วเรียบร้อยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาลองดู สีไหนก่อนดีล่ะ แต่คิดว่าวันนี้จะใช้เบอร์1กับเบอร์3แล้วกันเนาะเดี๋ยวลองเอา เบอร์1ก่อนแล้วกันนะเบอร์1ลองทาแก้มก่อนนะต้องบอกเลยว่าเวลาใช้เนี่ยให้ใช้นิดเดียวพอนะ ออกไหมเนี่ยมันบีบยากออกมานิดนึงเนี่ยต้องบอกว่าอย่างแค่เนี้ย ใช้ปริมาณแค่เนี้ย ใช้ปริมาณแค่เนี้ยใช้ได้แบบเยอะมากอ่ะเดี๋ยวจะทนให้ดูอีกทีนึงเนี่ยสีชัดเลยอ่ะเนี่ยขนาดใช้ออกมานิดเดียวอ่ะ สีชัดมากเลยอ่ะ ต้องแนะนำว่าเวลาใช้อย่ากรุณาอย่าปึ๊บ ห้ามเลยนะห้ามแต้มลงไปนั้นให้วอร์มก่อนแล้วค่อยใช้บน หน้านะไม่งั้น เพราะว่า pigment มันแน่นแล้วสีมันชัดมากไม่งั้นคุณก็จะโบะนะ ถามว่าเนื้อเขาเกลี่ยยากไหมไม่ยากนะเขาจะออกเป็นเนื้อมูสมูสหน่อย เห็นไหมเนี่ยขนาดใช้นิดเดียวนะแล้ว warm ก่อนนะดูดิสีแก้มออกแล้วเห็นไหมเห็นไหมสีแก้มออกแล้ว ก็เนื้อก็จะค่อนข้างเกลี่ยง่ายนะให้อารมณ์แบบดูใสๆหน่อย เห็นไหม สีชัดเลยนะเกลี่ยดีแต่อย่างที่บอกว่าให้ warm บนมือก่อนนะ warm แล้วค่อยมาแต้มนะ หรือใครจะใช้ เขาเรียกอะไรใครจะใช้ อะไรนะใช้แปรงก็ได้เนาะใครจะใช้แปรงก็ได้ เดี๋ยวตักมาลองเบอร์ เอางี้ดีกว่าแล้วแก้มตักจะใช้เบอร์1กับเบอร์3นะเดี๋ยวจะลองเบอร์3ให้ดูอีกทีนึง อ่ะอันนี้เบอร์3นี่เบอร์3นี่เบอร์3นะ บอกแล้วว่าเวลาใช้นิดเดียววน เห็นนะจะสังเกตว่าเบอร์3เนี่ยให้ดูชัดๆเลยสังเกตว่าเบอร์3เนี่ยมันจะชายกว่าเห็นปะ เบอร์1มันจะดู matte กว่ามันจะดูชายกว่า จะทา เฉดที่2ลงไปเนาะ เบอร์3ทับกันไปเลยกันเบอร์1กับเบอร์3มันค่อนข้างจะไปด้วยกันได้นะมันยังออกเป็นแดงแดงชมพูชมพูอะนะ แต่เดี๋ยวเบอร์7มันจะออกเป็นส้มๆแล้วจะมาทาปากแล้วกันเนาะ เห็นไหม ยังไงเราจะถ่ายรูปให้ดูเยอะกันเนาะหลังแต่งเนาะ เห็นไหม ใครอยากให้แน่นกว่านี้ก็ได้นะแต่ว่าเขาน่าจะได้เลยแหละแต่แต่งแค่นี้พอนะแต่ว่าถ้าเกิดใครจะได้สายแน่นสายอะไรเงี้ยได้เลยแหละ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทาที่ปากกันบ้างนะ ว่าทาที่ปากแล้วเป็นยังไงบ้างทาที่แก้มเนี่ยใช้ได้โอเคใช้ดี ทาที่ปากจะใช้เบอร์7นี่แหละเดี๋ยวลองดูนะเข้าไม่เข้าไม่รู้แหละ <laughs> ใช้ไปก่อนละ แต่เบอร์7เมื่อกี้ที่เราบีบออกมารู้สึกมันมีความแบบมอยส์เยอะมากเนี่ยมันมีน้ำมันออกมาด้วยเนี่ยเดี๋ยวลองให้ดูนะเนี่ยแต่ก็ไม่แน่ใจทำไมเบอร์7เนี่ยมันมีความเป็นน้ำมันออกมาด้วยอ่ะไม่รู้เห็นป่ะนะเนี่ย แล้วมีความชายมอยสุดเลยเนี่ย เบอร์7นี่ขนาดบีบออกมานิดเดียวนะอ่ะ เห็นปะ ขนาดบีบออกมานิดเดียวนะ ใช้ได้ประมาณนี้อย่างที่บอก warm ก่อนเลยนะแล้วยิ่งทาปากเนี่ย ขออนุญาตแตะนิดเดียวก่อนนะ ทาปากนะก็มันก็ไม่ได้แห้งนะมันก็มีความชุ่มชื่นดีประมาณหนึ่งแต่มันก็ไม่ถึงขนาดเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ถึงขนาดชุ่มชื่นมากเลยขนาดนี้ แต่อย่างที่บอกเราเป็นคนไม่ได้ทาปากจัดอยู่แล้วด้วย เห็นไหมก็เริ่มมีสีขึ้นมาแล้วเห็นปะ นี่ขนาดทานิดเดียวนะคือต้องบอกว่าสีชัดแล้วก็เนื้อค่อนข้างออกไปทาง matte แต่มันก็ไม่ได้ matte แบบ matte เขาเรียกอะไรไม่ได้ matte แห้งอ่ะมันก็ยังมี matte เป็นความชุ่มชื้นอยู่ของมันอ่ะ เห็นนะ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตวนๆใช้นิดนึงเนี่ยโอ้โหสีปากออกเลยเห็นป่ะ รู้เลยว่าเป็นตุ๊ด <laughs> ทาขนาดนี้อ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตเก็บทานิดนึงแล้วกันนะ สรุปนี่ใช้หมดเลยนะเนี่ยสามสี อ่ะเดี๋ยวขยับตัวหน้าเข้ามาให้ดูใกล้เห็นไหม ดูความชัดของสี ดูความชัดของปาก เห็นไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวจะไป finish look ทั้งหมดก่อนแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวจะกลับมาสรุปให้ฟังสำหรับตัว 4U2 multipipe ตัวนี้เนาะว่าชอบไม่ชอบยังไงเนาะแล้วไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะแค่ ทาแป้งเซตมาแล้วก็ฉีดสเปรย์เนาะฉีดสเปรย์ facing spray มาแค่นั้นเองอ่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูป finish look ให้ดูด้วยต้องบอกว่า คือ ชอบมากอ่ะถ้าใครเป็นคนตักว่าเขาได้หมดอ่ะทั้งสายแบบสายจัดสายจัดเต็มสายอ่อนๆสายอะไรเงี้ย ต้องบอกก่อนเลยว่า1คือราคาเนี่ยตักว่า179บาทมัน ถือว่าแพงไหมไม่แพงนะถึงคุณจะได้มาแค่ปริมาณ6กรัมอ่ะ ถึงคุณจะได้มาปริมาณแค่6กรัมแต่เวลาคุณใช้อ่ะอย่างที่ตักเมื่อกี้ตักบีบให้ดูใช้นิดเดียวเองนะ ใช้นิดเดียวเนี่ยได้ทั้งแบบ จริงๆอ่ะทานี่ออกมานิดเดียวได้ทั้งตาใช้ทั้งแก้มทั้งปากพร้อมกันยังได้เลย แต่ว่าอย่างที่บอกว่า1แต่ว่าเนื้อเขาดีเนื้อเขาเป็นเนื้อมูสเกลี่ยง่ายแล้วก็คือค่อนข้างเขาเรียกว่าละมุนเกลี่ยง่ายแล้วก็สีชัดคือต้องบอกเลยว่าสีชัดดังนั้นอย่างที่เราบอกว่าแนะนำเวลาใช้กรุณาอย่า ปลึบแล้วแตะลงไปที่แก้มเลยห้ามทำเด็ดขาดให้ warm บนมือก่อนเนาะหรือ warm ตรงไหนก่อนแล้วกันแล้วค่อยแต้มนะไม่งั้นมันจะ คุณจะเป็นเล่นลิเกเลยแหละเพราะสีมันชัดมากแต่จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งของตัว Multipipe Lip and Cheek Cream Paint ตัวเนี้ย คือตักว่าแต่ละสีอะตักไม่แน่ใจมันเป็นเฉพาะล็อตนี้หรือเปล่านะแต่ต้องบอกว่า คือ เนื้อความชุ่มฉ่ำความ moist ของมันอะมันไม่เท่ากันอะอย่างที่เราบอกว่าเบอร์3กับเบอร์7อะมันดูชุ่มฉ่ำ moist กว่า เบอร์1อะเบอร์1มันมีความ moist น้อยกว่าแต่มันก็ไม่ได้ moist แบบแห้งอะนะแต่หมายถึงว่ามันเทียบกันไอ้3กับ7เนี่ยมัน moist กว่าแต่ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นสูตรของมันหรือเปล่าไงก็ลองดูแล้วกันนะก็ลุคที่ได้ก็จะประมาณนี้ เห็นไหม สวยเลยอ่ะโดยเฉพาะต้องชอบมากเลยสีเบอร์7เนี่ย แต่จริงๆถ้าแนะนำจริงๆก็ชอบหมดเลยนะสีที่เลือกมา137ชอบหมดเลยเนี่ย1กับ3เอามาทาแก้ม เบอร์7มาทาปาก ก็จะได้ลุคประมาณนี้แล้วก็ขึ้นรูปให้ดูด้วยอ่ะ สรุปไปประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ถือว่าเขามันเป็น multi type multitasking ของตัวเนี้ยดีเลยนะ คือแล้วอีกอย่างหนึ่ง ความดีงามคือมันเล็กอะ่ะเวลาคุณไปเมืองนอกแต่ว่าถ้าไปเมืองนอกก็พกตัวนี้ไปอย่างเดียวอะ่ะได้ทั้งแก้มปากจบเลย ง่ายดีด้วยไม่ต้องใช้แปรงอะไรด้วยนิ้วบรรเลงเอาก็ยังได้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ทิ้งท้ายไว้ประมาณนี้เนาะก็ยังไงสุดท้ายเหมือนกันเหมือนไม่ใช่เหมือนกันเหมือนเดิมนะครับรักกันชอบกันใครดูจบจนถึงตอนนี้แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์รักด้วยแล้วก็ใครดูคลิปตักบ่อยๆแล้วยังไม่ได้กด subscribe จดอะไรกด subscribe ให้ช่องตักด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีอีก2ช่องทางนะ Facebook takgetboo แล้วก็ Instagram takgetboo 2525ไงฝาก2ช่องทางนั้นด้วยนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งชอบไม่ชอบสีหรืออะไรของกล้องตัวนี้บอกได้นะอย่างที่บอกถ้าใช้กล้องตัวใหม่นะ Sony ZV-1 เนาะในการถ่ายชอบไม่ชอบมุมกล้องอะไรไงบอกกันได้นะอ่ะไง ก็ลาไปก่อนนะไงพบกันใหม่ในคลิปหน้าของตากับ takgetboo นะครับวันนี้งั้นบ๊ายบายงั้นไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ